ซิวทีมสุดยอดหน่วยซิวภารกิจเดือ้วันมีทุกอย่าง,งนไนใจฉันดีออล่าทมากกว่าฉันในชีวิตที่เราฉันบพี่ฉันต้องเสียเวลาอยู่กับพี่นี่แตอนี้เช้าทีมคุณหลังค่ฉันต้องจะ่ อีที่เก้าเริ่มเรื่องมาที่เจสันซึ่งตอนนี้เขาก็ยังคงอาศัยโซฟาบ้านของเรในการหลับนอนส่วนทางด้านสเปนเซอร์เช้านี้ก็เป็นวันที่เขาต้องเข้าไปรายงานตัวและมีแนวโน้มว่าจะโดนรับน้องอย่างหนักเขาจึงต้องมีเบียร์ติดไม้ติดมือไปด้วยหนึ่งลังและวันแรกของสเปนเซอร์ทีมก็มีภารกิจใหม่เข้ามาให้ทำพอดี แมนดีได้มาบอกข้อมูลให้กับเจสันกัทีมรับทราบโดยภารกิจของพวกเขาก็คือชายที่มีชื่อว่าดร์ซีมอฟซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ดูแลโครงการไซเบอร์ของรัสเซียและยังเป็นแหล่งข่าวที่ลับที่สุดของ CIA ซึ่งดต็ตรหันมาฝักไฟสหรัฐ c a a ได้ให้ด็อกเตอร์กับภรรยาขึ้นเครื่องบินแบบสีที่นั่งจากไซบีเรียบินไปตามแนวชายแดนของจีนสู่อัฟกา,านิสถานแต่ขณะบินเครื่องบินก็เกิดฟ้าผ่าทำให้เครื่องตกและจากภาพถ่ายดาวเทียมพบว่าเครื่องบินตกในเขตของจีนและดูเหมือนว่าจะมีคนรอดดังนั้นเจสันกับทีมจะต้องไปช่วยคนที่รอดเพื่อป้องกันไม่ให้รัรเซยได้ตัวดรซีมอฟคืนไป เมื่อได้ข้อมูลมาเจสั่งกับทีมก็ได้ช่วยกันวางแผนเพื่อที่จะเข้าไปช่วยคนที่เขารอดออกจากเครื่องบินตก โดยแผนของพวกเขาก็คือเขาไปช่วยคนให้เงียบที่สุดและพาออกมาทางคมแดนอัฟกานิสถานและพวกเขาจะต้องรีบไปช่วยก่อนที่จีจะเจอซากเครื่องบินและถ้าจีนรู้ว่ามีฐานอเมริกาเข้ามาในพรมแดนก็อาจจะทําให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นได้ทางด้านเปนตกรไม่อยากให้เกิดสงครามจึงได้ส่งผู้ประสานงานมาคอยดูการปฏิบัติงานในครันนี้ด้วยซึ่งมันยิ่งทําให้เจสันกับทีมทํางานได้ล่าช้าไปอีก เจสันกับทีมได้โดดร่มลงมาที่ชนวนคาวาทางตะวันตกของจีนมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะไปให้ถึงเป้าหมายได้เร็วและไม่ถูกตรวจเจอแต่หลังจากที่พวกเขาเดินไปถึงเป้าหมายพวกเขากลับเจอหน่วยลบพิเศษของรัเสเซียที่ได้มาถึงก่อนพวกเขาซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นทีมอัลฟาซึ่งเป็นทีมที่ดีที่สุดของรัเสเซียเจสันกับทีมได้รับคำสั่งว่าห้ามเปิดฉากปะทะในเขตแดงของจีนเจสัน จึงรอให้รัสเซียออกไปก่อนแล้วค่อยลงไปเช็คซากเครื่องบินหลังจากที่ทีมของรัสเซียออกจากซากเครื่องบินเจสันกับทีมก็ได้เข้าไปสำรวจและดูเหมือนว่านักบินกับผู้ช่วยนักบินจะไม่รอดแต่ด็อกเตอร์กับภรรยาของเขาไม่ได้อยู่ในเครื่องบินจึงคิดว่าน่าจะหนีไปหาที่ซ่อนตัวได้แต่จากร่องรอยน่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากพวกเขาได้รับคําสั่งว่าห้ามเปิดการประทะเจสันกับทีมจะต้องหาตัวด็อกเตอร์กับภรยาให้เจอก่อนพวกรัเสเซียและพาข้ามชายแดนออกมาให้ได้ก่อนที่จีนจะเจอและสิ่งที่เจสันกับทีมได้เปรียบก็คือพวกเขามีหมาซึ่งมันน่านจะดมกลิ่นและตามหาด็อกเตอร์กับภรยาได้ก่อนและหลังจากนั้นไม่นานเจสันกับทีมก็ตามหาด็อกเตอร์กับภรยาได้ก่อนพวกรัเสเซียแต่เนื่องจากภรยาของด็อกเตอร์ีมอบได้รับบาดเจ็บ เจสสังกับทีมจะต้องทําการปสมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้อาการคงที่ก่อนที่จะพาออกเดินทางแต่ตอนนี้ดาวเทียมตรงชายแดนก็จับภาพการื่อนไหวของฐานจีนประมาณหนึ่งกองพันเข้ามากั้นด่านวาเคียซึ่งดูแล้วน่าจะมีทหารมากกว่า700นายจีนรู้ตำแหน่งเครื่องบินตกแล้วจึงได้นำฐานมาปิดกั้นพื้นที่และทำการปูพรมออกค้นหา เจสันจึงต้องหาจุดถอนกําลังสํารองโดยเขาคิดว่าจะออกผ่านเชิงผาซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องแบกคนเจ็บไปตามเชิงผาแคบๆแต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเพราะอีกแค่ชั่วโมงเดียวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมันจะทําให้พวกเขาถูกเจอตัวได้ง่าย แต่หลังจากที่ช่วยเมียของ Z, yu, ดอ,อร์เสร็อยู่ๆดกรก็หายไปไหนไม่รู้ทําให้ตอนนี้การถอนกําลังเกิดปัญหาขึ้นดรคงรู้ว่าที่อัลฟาของรัสเซียกําลังตามมาจับเขาเขาคงคิดว่าหนีไปมอบตัวกับพวกรัสเซียเพื่อที่เมียของเขาจะได้ปลอดภัยแต่ดตรซิมอฟนะครับคือภารกิจเจสันจึงต้องไปตามตัวดกรกลับมา โดยเจสันกับสเปนเซอร์จะไปตามตัวด็อกเตอร์ส่งคนที่เหลือให้ดูแลคนเจ็บและซ่อนตัวเอาไว้ก่อนรอจนกว่าเขาจะกลับมา เจสันกับเเปนเซอร์ใช้เวลาค้นหาด็อกเตอร์จนพรอาทิตย์ขึ้นกว่าจะเจอตัวดังนั้นพวกเขาจะต้องซ่อนตัวกันก่อนแล้วค่อยกลับไปรวมทีมกันอีกทีพอทะข้ามชายแดนในตอนกังวันมันเสี่ยงเกินไปจีนอาจจะเจอพวกเขาก่อนที่จะข้ามชายแดนได้ er wa, เจสันคิดว่ารัสเซียก็คงจะทําไม่ต่างจากพวกเขาเพราะไม่อยากให้จีนเจอตัวเหมือนกัน เจสังกับเซปนเซอร์รอจนมื่อจึงได้เดินทางมารวมกับคนอื่นตอนนี้พวกเขาทั้งหมดจะต้องรีบออกเดินทางพอาฐานจีน2-300คนกำลังปีนขึ้นมาทางพวกเขา แต่ระหว่างที่พวกเขากําลังเข้าใกล้เขตชายแดนส่วนัของพวกเขาก็เหมือนจะได้กินอะไรบางอย่างและมันก็น่าจะเป็นหน่วยอัลฟาของรัสเซียเพราะพวกเขาสังเห็นอินฟราเรดชี้เป้าของพวกนั้นที่ทางรัสเซียไม่ยิงก็อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างไม่แน่ใจพอรัสเซียก็ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนเหมือนกันรัสเซียมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกับพวกเขาและเจสันกับทีมก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดการบัตะดังนั้นจำเป็นต้องหาทางออกอื่น ทางนั้นผู้ประสานงานเขาก็ไม่ยอมส่งฐานอเมริกาข้ามชายแดนเข้าไปช่วยทั้ง6คนเพราะอ้างว่ากลัวจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นตอนนี้ด้านหน้าก็รัสเซียด้านหลังก็ทหารจีนเจสังกับทีมจะต้องหาวิธีอื่นเพื่อเอาตัวรอดกันเองฝ่ายสนับสนุนทําได้แค่เพียงส่งหน่วยรบพิเศษปร,รออีกฝั่งในเขตของอัฟกนานิสถาน เจสันเหมือนจะคิดแผลอะไรบางอย่างออกเจสันคิดว่าพวกรัสเซียก็คงใช้กล้องมองกลางคืนและท้าทอดจะต้องใช้เวลาปรับสายตาประมาณ1-2นาทีตอนนี้รัสเซียยังไม่กล้าทําอะไรเพราะกลัวจีนรู้เหมือนกันถ้าพวกเขาใช้ระเบิดแฟลก็จะรบกวนการมองเห็นของพวกรัสเซียพวกเขาจะมีเวลาประมาณ60วินาทีในการวิ่งผ่านเพื่อข้ามชายแดน แน่นอนมันไม่ใช่เาร่องง่ายที่จะวิ่งผ่านในเส้นทางคลุกคลาแถมยังต้องหามเปลคนเจ็บไปด้วยแต่พวกเขาก็คิดว่าน่าจะทำได้เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าทุกคนก็ตกลงที่จะทำตามนั้นระเบิดแสงจะถูกโยนไปตลอดทางเพื่อรบกวนกล้องมองกลางคืนและระบบตรวจจับความร้อน และมันก็ได้ผลเจสันกับทีมของเขาสามารถวิ่งข้ามชายแดนไปยังอัฟกานิสถานได้สาเร็จทีมเอัฟฟ้าของรัสเซียก็ได้แค่ยืนมองแต่ก็ทําอะไรไม่ได้ภารกิจจบแต่ดูเหมือนว่าสเปนเซอร์จะต้องเสียเบียร์หลายลังคว่าจะจบหลักสูตรเด็กใหม่ของทีมส่วนเจสันหลังจากจบภารกิจเขาก็ต้องกลับไปพักที่โซฟาบ้านของเรและตอนนี้เขาก็เริ่มคิดถึงภรรยาแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงดี